สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำเขายักษ์นะครับ บางคนเขาทำยังไม่เป็นนะครับเขายักษ์ เขายักษ์เขายักษ์ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำตัวนี้นะเขายักษ์ บางคนเขาก็ทำไม่เป็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ จะวิ่งไปไหนอีกนะ จับตัวนี้2ตัวนะครับกวาง2ตัว จับม้า1ตัว จับยากจังวะ จับม้า1ตัวพอนะครับ กวาง2ตัวนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว ม้า1ตัว กวาง2ตัวนะครับ ก็สังเคราะห์ยีนนะครับ แล้วก็เอากวางมาใส่ แล้วก็เอาม้ามาใส่ครับ แล้วก็ต้องการตัวนี้นะยีนหางม้า ก็ล็อกไปเลย ถ้าเล่นทางการก็ไม่ต้องล็อกก็ได้นะเพราะมันหาง่าย อันนี้เล่นอยู่โซเชียลครับก็เลยล็อกน้ำยา ปึ๊บนี่ได้ละ ได้แล้วก็นี่เลย ไป เนี่ยได้ละ ง่ายๆนะครับแค่นี้เอง สำหรับคนที่ทำไม่เป็น กดเลย โหไม่ติด ปกติมันจะมีขี่ได้กับขี่ไม่ได้ครับต้องสุ่มนะครับอันนี้มันจะสุ่มให้ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องทำใหม่อีกรอบทำเหมือนกันนั่นแหละถ้าจะขี่ได้